สวัสดีครับผมนาย nattawat หอมจันทร์วันนี้จะมาสาธิตการใช้ UItrsonic วัดระยะทางครับ เปิดโปรแกรมเลยนะครับ นี่นี่คือบอร์ด Arduino Uno ครับ นี่คือ UItrsonic ครับ นี่คือ Virtual Terminal ครับ นี่ ground ครับ แล้วก็นี่พอร์ตครับ นี่คือ Resistor ครับทำงานต่อเลยเลยนะครับ ต่อแหล่งจ่ายเข้ากับ Resistor ครับ แล้วก็ต่อจาก แล้วต่อ resistor เข้ากับพอร์ตครับ แล้วก็ต่อพอร์ตเข้ากับ ground ครับ แล้วก็ต่อพอร์ตเข้ากับนี่ครับ แล้วก็ขา trigger เข้ากับขาเก้าครับ แล้วขา Echo ต่อเข้ากับขาแปดครับ แล้วก็ขานี้ของ Virtual Terminal ต่อเข้ากับหนึ่งครับ นี่นะครับ มาที่โปรแกรมเลยนะครับ ครับมาดูบอร์ดว่าตรงกันไหมนะครับ ครับ แล้วก็ทำการ run เลยนะครับ นี่ครับ ขา trigger จะตรงต่อกับขาเก้าครับ แล้วก็ขา Echo จะต่อกับขาแปดนะครับ แล้วก็มาก๊อปที่คำว่า X ครับ ก็ก๊อปครับ แล้วก็ดับ ดับเบิลคลิกที่บอร์ดครับก็วางลงไปครับ แล้วทำการ run นะครับ นี่ครับ คือระยะที่เซ็นเซอร์จับวัตถุได้ครับ ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ